เรื่องราวเริ่มต้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ผ่านสายตาของหญิงสาวคนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังถูกแขวนอยู่บนต้นไม้ พร้อมกับถูกตอกหน้ากากเข้าไปที่ใบหน้า ไม่นาน ชาวบ้านก็จุดไฟเผาร่างของเธอ พลางท่องคาถาบางอย่าง พร้อมกับชูตุ๊กตาขึ้นมา จากนั้นร่างของหญิงสาวที่กำลังลุกไหม้ก็ถูกทิ้งเอาไว้ให้ห้อยกับต้นไม้อยู่แบบนั้น ฉากตัดมายังยุคปัจจุบันที่เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ เจอรี่ นักข่าวที่เคยมีชื่อเสียง ได้รับเบาะแสเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น เขาจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบ เพราะมีชาวนาคนหนึ่งเชื่อว่าวัวของเขาถูกกลุ่มบูชาซาตานทำสัญลักษณ์บางอย่างเอาไว้ แต่เจอรี่กลับพบว่าความจริงแล้วมันเป็นฝีมือของลูกชายชาวนาเอง ที่เอาสีไปทาหลังวัวเล่น จากนั้นบาทหลวงฮาเกนก็เดินเข้ามา และขอให้ชายคนนั้นพาวัวออกไปจากที่ดินของโบสถ์ ขณะที่เจอรี่กำลังจะเดินกลับ เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเรียกให้เข้าไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ ที่นั่นเองเขาได้พบกับตุ๊กตาที่ถูกเผาจนดำไหม้ ซึ่งมีใบหน้าเหมือนกับตุ๊กตาที่เราได้เห็นตอนต้นเรื่อง โดยมีวันที่ สามสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า สลักอยู่บนตัวของมัน และแล้วเจอรี่ก็เหยียบลงไปที่หัวของตุ๊กตาจนแตกกระจาย เจอรี่ได้ถ่ายภาพชายคนนั้นพร้อมกับตุ๊กตาและวัวเอาไว้ โดยหวังว่าจะนำไปใช้ทำข่าวดีๆสักเรื่อง ขณะที่เขากำลังขับรถออกจากเมืองในคืนนั้น เจอรี่เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่ออลิสยืนอยู่กลางถนนทำให้เขาควบคุมรถไม่อยู่ และพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ หลังจากนั้นเจอรี่ก็เห็นอลิสเดินเข้าไปในป่า เขาจึงตัดสินใจเดินตามเธอไป อลิสเดินเข้าไปใกล้กับต้นไม้ต้นเดียวกันกับที่เจอรี่เคยยืนอยู่ก่อนหน้านี้ และเริ่มพึมพำอะไรบางอย่างออกมา ก่อนที่เธอจะล้มลงไปกับพื้น เจอรี่จึงรีบพาอลิสไปที่บ้านของบาทหลวงฮาเกนซึ่งเป็นลุงของอลิส จากนั้นเขาก็โทรเรียกด็อกเตอร์นาตาลี ซึ่งในตอนนั้นมีการเปิดเผยว่าอลิสเป็นคนหูหนวกและเป็นใบ้ ขณะที่เจอรี่คุยกับนาตาลีอยู่ที่ด้านนอก เขาก็เล่าให้ฟังว่าได้ยินอลิสพูดอะไรบางอย่าง แต่นาตาลียืนยันว่าเรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะอลิสมีภาวะผิดปกติที่เรียกว่า Crippled Dysplasia ซึ่งทำให้เธอไม่สามารถพูดได้มาตั้งแต่เด็ก หลังจากนั้นอลิสก็พาเจอรี่ไปส่งที่โรงแรมก่อนจะขับรถกลับไป เจอรี่ตัดสินใจที่จะอยู่เมืองแบนฟิลด์ต่อเพื่อหาโอกาสทำข่าวที่อาจเกี่ยวข้องกับประเด็นทางศาสนาให้กับเจ้านายของเขา เจอรี่เข้าไปในโบสถ์ที่บาทหลวงฮาเกนกำลังเทศนาอยู่ และในระหว่างพิธีอลิสก็ได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของเธอ จากนั้นอลิสก็ลุกขึ้นและเริ่มเดินออกจากโบสถ์ไป ผู้คนในโบสถ์ต่างลุกขึ้นและเดินตามเธอไปด้วย อลิสไปหยุดอยู่ที่บริเวณต้นไม้ต้นหนึ่งที่ซึ่งเธอเห็นดวงวิญญาณปรากฏขึ้นตรงจุดนั้น หลังจากที่อลิสยืนอยู่ได้สักพักเธอก็พูดขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งทำให้ทุกคนที่อยู่รอบๆต่างตกตะลึงอลิสอ้างว่าเธอได้ยินเสียงของพระแม่มารีด้วยตัวเอง และพระแม่ก็ได้กล่าวผ่านเธอว่าให้ทุกคนกลับมายังต้นไม้ต้นนี้อีกครั้งในวันรุ่งขึ้นต่อมา นาตาลีได้ทำการตรวจร่างกายอลิสและพบว่าตอนนี้เธอสามารถได้ยินและพูดได้เป็นปกติแล้วในขณะเดียวกันเจอรี่ได้ติดต่อไปหาอดีตหัวหน้าของเขาอย่างโมนิก้าและบอกกับเธอว่าเขามีข่าวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่เขาเห็นมากับตาตัวเองแต่โมนิก้าก็เตือนเจอรี่ว่าเขาเคยถูกไล่ออกเพราะแต่งเรื่องขึ้นมาและเธอก็ไม่อยากฟังอะไรจากเขาอีกต่อไปคืนนั้นขณะที่เจอรี่กำลังนอนหลับเขาฝันเห็นสาวลึกลับในรูปร่างของวิญญาณค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากลำธารใกล้ๆก่อนจะคลานขึ้นมาบนฝั่งจากนั้นก็มีหยดน้ำหยดลงมาบนศีรษะของเขาทำให้เจอรี่สะดุ้งตื่นและเห็นว่ามีน้ำกำลังซึมออกมาจากเพดานวันรุ่งขึ้นชาวเมืองต่างพากันกลับมาที่ต้นไม้ต้นนั้นอีกครั้งเพื่อดูว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นอีกหรือไม่แต่บาทหลวงฮาเกนก็ออกมาบอกว่าเขาได้ขอให้อลิสอยู่แต่ในบ้านเพราะเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันมากเกินไปสำหรับเธอดังนั้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในวันนี้ทั้งนั้นคำพูดนั้นทำให้ผู้คนต่างรู้สึกผิดหวังและเสียใจเป็นอย่างมากแต่แล้วอลิสก็ได้เดินออกมาจากบ้านและมุ่งหน้าไปยังต้นไม้ที่ซึ่งเธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้งและได้เห็นพระแม่มารีปรากฏขึ้นมาต่อหน้าเธอจากนั้นอลิสก็เดินเข้าไปหาเด็กชายซึ่งเป็นอัมพาตครึ่งล่างที่ชื่อโทบี้และเธอก็พูดแทนพระแม่มารีโดยบอกให้เขาลุกขึ้นเดินทุกคนต่างตกตะลึงเมื่อเห็นว่าเด็กชายค่อยๆลุกขึ้นมาและเริ่มเดินได้จริงๆทุกคนจึงเริ่มเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นปาฏิหาริย์จากพระแม่เจอรี่บันทึกเหตุการณ์นั้นเอาไว้และผู้คนก็เริ่มสวดภาวนาแต่ในขณะเดียวกันภายในโบสถ์กลับปรากฏภาพของรูปปั้นพระแม่มารีที่มีเลือดไหลออกมาอย่างเห็นได้ชัดหลังจากนั้นข่าวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ก็ถูกเผยแพร่ไปตามสถานีโทรทัศน์เจอรี่ได้พบกับบิชอปจายซึ่งกำลังทำงานร่วมกับมอซินยอร์เดลการ์ดผู้ถูกส่งมาจากกรุงวาติกันเพื่อสืบสวนว่าอลิสทำให้เกิดปาฏิหาริย์จริงหรือไม่เดลการ์ดบอกกับพวกเขาว่าเพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้เขาตั้งใจจะใช้ทั้งวิทยาศาสตร์และความรู้ทางการแพทย์ทุกแขนงเพื่อลบล้างคำกล่าวอ้างนี้ให้ได้และจะเปิดโปงทันทีหากพบว่ามีการหลอกลวงใดๆแอบแฝงอยู่หลังจากนั้นอลิสก็ออกมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนเจอรี่ถามเธอว่าพระแม่มารีต้องการอะไรและอลิสก็ตอบกลับมาว่าศรัทธาจากนั้นเราก็ได้รู้ว่าบาทหลวงฮาเกนกำลังล้มป่วยและทางโบสถ์ก็กำลังเตรียมดำเนินการเพื่อเปลี่ยนสถานะของสถานที่แห่งนี้ให้กลายเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ในตอนนั้นเจอรี่ได้ขอร้องกับจายให้มอบอำนาจในการพูดคุยกับอลิสให้กับเขาแต่เพียงผู้เดียวพร้อมทั้งสัญญาว่าเขาจะรายงานเรื่องนี้ออกมาอย่างเป็นธรรมและจะรับผิดชอบทุกอย่างหากปาฏิหาริย์เหล่านี้เป็นเท็จเดลการ์ดไม่เห็นด้วยกับคำขอของเขาแต่จายกลับบอกว่าเขาอยากให้เจอรี่ได้รับโอกาสอีกครั้งในขณะเดียวกันฮาเกนได้เดินไปยังต้นไม้ต้นเดิมและเห็นตุ๊กตาที่แตกกระจายอยู่บนพื้นขณะที่เขากำลังมองตุ๊กตาอยู่นั้นก็ได้มีวิญญาณลึกลับปรากฏขึ้นมาคล้ายกับว่ามันกำลังแอบติดตามฮาเกนอยู่เงียบๆเจอรี่ได้นัดสัมภาษณ์อลิสซึ่งระหว่างการพูดคุยอลิสก็บอกว่าพระแม่มารีต้องการเข้าถึงผู้คนให้ได้มากที่สุดเจอรี่จึงถามต่อว่าทำไมพระแม่มารีถึงได้เลือกเธออลิสจึงตอบว่า พระแม่ต้องการมอบเสียงให้กับผู้ที่ไร้เสียงเธอเฝ้าอธิษฐานขอพรและได้รับการเยียวยาเธอจึงเปิดใจต้อนรับพระแม่มารีและพระแม่ก็เข้ามาสถิตอยู่ในตัวเธออลิสบอกกับเจอรี่ว่าพระแม่มารีกล่าวว่าเธอคิดถึงพลังที่เคยมีผ่านถ้อยคำของตัวเองและเธอก็เห็นว่ามีใครบางคนกำลังต้องการความช่วยเหลืออลิสบอกว่าเจอรี่เป็นคนที่พระแม่มารีเลือกให้เป็นผู้เผยแพร่เสียงของเธอออกไปสู่ผู้คนทั่วทั้งโลกจากนั้นบาทหลวงฮาเกนก็มาถึงและขอคุยกับเจอรี่เป็นการส่วนตัวเขาเตือนเจอรี่ว่าอย่าได้ฉวยโอกาสใช้ประโยชน์จากอลิสเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองจากนั้นฮาเกนก็เริ่มไออย่างหนักจากอาการป่วยของเขาซึ่งจุดนี้เองทำให้เราได้เห็นว่าฮาเกนนั้นเป็นห่วงอลิสมากๆเพราะที่ใดที่มีพระเจ้าความชั่วร้ายก็มักจะตามไปด้วยเสมอเขาบอกกับเจอรี่ว่าคนที่เคยเห็นพระแม่มารีก่อนหน้านี้ต่างกลายเป็นคนเสียสติไม่ก็ต้องตายกันไปหมดคืนต่อมาขณะที่เจอรี่กลับมาที่โรงแรมวิญญาณลึกลับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของเขาเช้าวันรุ่งขึ้นเจอรี่นั่งอยู่ในโบสถ์พร้อมกับเดลการ์ดขณะที่อลิสกำลังฝึกร้องเพลงกับบาทหลวงฮาเกนจู่ๆเขาก็เกิดอาการไออย่างรุนแรงจนล้มลงไปกับพื้นเจอรี่จึงรีบโทรเรียกรถพยาบาลขณะเดียวกันอลิสได้วางมือลงไปบนหน้าอกของฮาเกนและทันใดนั้นเขาก็กลับมาหายใจเป็นปกติอีกครั้งเดลการ์ดและเจอรี่ต่างประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในตอนนั้นเองบาทหลวงฮาเกนก็มองเห็นวิญญาณบางอย่างอยู่ที่ด้านหลังของอลิสต่อมานาตาลีได้นำผลเอ็กซเรย์ของฮาเกนมาเปรียบเทียบกับผลก่อนหน้านี้และแจ้งกับทุกคนว่าเขาหายดีแล้วจากนั้นเจอรี่จึงถามถึงโทบี้ซึ่งนาตาลีก็ตอบว่าเดิมทีโรคของโทบี้นั้นไม่มีทางรักษาได้แต่ตอนนี้เขากลับหายขาดและสามารถเดินได้ตามปกติเมื่อทุกคนเริ่มเชื่อมั่นว่าอลิสสามารถรักษาอาการป่วยของฮาเกนได้จริงต้นไม้ต้นนั้นจึงได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการให้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเมืองแบนฟิลด์ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นจากนั้นเจอรี่ก็ได้รับสายจากโมนิก้าซึ่งชวนเขาให้กลับไปทำงานแต่เจอรี่ก็บอกกับเธอว่าเขาต้องการตำแหน่งบรรณาธิการเพราะตอนนี้เขาเป็นเพียงคนเดียวที่มีสิทธิ์พูดคุยกับอลิสได้และใครก็ตามที่ต้องการเข้าถึงเธอจะต้องผ่านเขาก่อนเท่านั้นจากนั้นฮาเกนที่กำลังสูบบุหรี่อยู่ในโบสถ์ก็ได้ยินเสียงกระซิบบางอย่างดังขึ้นมาพร้อมกับมองเห็นรอยร้าวที่กลางผนังเขาหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่านและพบข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับปีศาจต่อมาฮาเกนก็เข้าไปประกอบพิธีมิสซาเจอรี่ได้พูดคุยกับนาตาลีเกี่ยวกับตุ๊กตาตัวนั้นซึ่งเธออธิบายว่าตุ๊กตาประเภทนี้มักถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเสริมดวงชะตาแต่ก็มีความเชื่อกันว่ามันสามารถใช้กักขังสิ่งชั่วร้ายได้ด้วยโดยจะมีการใส่วันที่ที่ไม่มีอยู่จริงอย่างวันที่สามสิบเอ็ดกุมภาพันธ์เพื่อเป็นการผนึกสิ่งชั่วร้ายเอาไว้ในนั้นตลอดกาลจากนั้นทั้งเจอรี่และนาตาลีก็เดินผ่านลำธารสายเดียวกับที่เจอรี่เคยเห็นในความฝันเจอรี่บอกกับนาตาลีว่าเขาเคยเห็นสถานที่นี้มาก่อนและเธอก็เล่าให้ฟังว่าในปี หนึ่ง พันแปดร้อยสี่สิบห้า พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นทรัพย์สินของโบสถ์ระหว่างนั้นเจอรี่ก็เห็นฟองอากาศผุดขึ้นมาจากผิวน้ำและเป็นอีกครั้งที่เขาเห็นภาพของวิญญาณปรากฏขึ้นเจอรี่จึงบอกกับนาตาลีว่าเขาอยากไปพบฮาเกนเพราะมีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่และมันจะต้องเชื่อมโยงกับทั้งโบสถ์อย่างแน่นอนฉากตัดไปที่ฮาเกนซึ่งเห็นว่ามีใครบางคนนั่งอยู่ในตู้สารภาพบาปเมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงที่ฟังดูคล้ายกับเสียงของพระแม่มารีและฮาเกนก็เริ่มสารภาพบาปว่าเขาเคยเอ่ยนามของพระเจ้าโดยเปล่าประโยชน์เคยโลภเคยมีความคิดไม่บริสุทธิ์และเคยทำลายชีวิตของผู้คนมากมายตอนนี้พระแม่มารีได้มาหาเขาแล้วเธอบอกกับฮาเกนว่าเธอเป็นคนรักษาเขาแต่แทนที่เขาจะตอบแทนด้วยศรัทธาฮาเกนกลับตอบแทนเธอกลับมาด้วยความสงสัยในตอนนั้นเองบาทหลวงฮาเกนก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรงกับสิ่งที่เขาได้ยินและพระแม่มารีก็เปิดเผยความจริงว่าผู้ที่มอบพลังในการสร้างปาฏิหาริย์ให้กับเขาก็คือซาตานฮาเกนตกใจจนเกิดอาการแพนิคในทันทีและในจังหวะนั้นเองเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณชั่วร้ายที่ถามเขาว่าใครกันแน่คือผู้ที่ทรงพลังมากกว่าก่อนที่เธอจะพุ่งเข้าโจมตีเขาอย่างฉับพลันหลังจากนั้นไม่นานเจอรี่ก็เดินทางไปที่โบสถ์เขาพบว่าฮาเกนได้ทำการ shutdown ตัวเองไปแล้วเมื่อทีมแพทย์ฉุกเฉินมาถึงและนำร่างของฮาเกนออกไปเจอรี่ก็ได้พูดคุยกับจายซึ่งขอให้เขาปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเจอรี่ได้ทำการสัมภาษณ์อลิสอีกครั้งและเธอก็บอกว่าพระแม่มารีต้องการให้พวกเขาทำงานที่นี่ต่อไปเจอรี่จึงถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นฝีมือของปีศาจซึ่งอลิสก็ตอบเขากลับมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าความสงสัยคือสิ่งที่ทำให้ศรัทธาอ่อนแอลงคืนนั้นขณะที่เจอรี่กลับมาที่โรงแรมเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นและคราวนี้เขาก็ได้เห็นพระแม่มารีปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าแต่เธอก็หายไปในทันทีต่อมาในคืนนั้นขณะที่เจอรี่กำลังตรวจดูภาพจากวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้เขาค่อยๆปรับความเร็วภาพให้ช้าลงเพื่อดูรายละเอียดและเจอรี่ก็ได้พบกับสิ่งที่ซ่อนอยู่วิญญาณของพระแม่มารีได้ปรากฏตัวขึ้นชั่วขณะหนึ่งในงานศพของฮาเกนเจอรี่และนาตาลีจึงลงไปที่ห้องใต้ดินของโบสถ์เพื่อค้นหาบันทึกเก่าๆและที่นั่นเขาก็พบกับเอกสารภาษาลาตินที่กล่าวถึงปีศาจและแม่มดในเอกสารนั้นพวกเขาเจอข้อความหนึ่งที่พูดถึงแมรี่เอลเลนซึ่งเคยเป็นคนรักษาโรคในยุคของเธอแต่ใครก็ตามที่เกิดความสงสัยในตัวเธอมักจะได้พบกับจุดจบที่มืดมนอยู่เสมอชาวบ้านในเมืองจึงได้หันหลังให้กับแมรี่และจับเธอไปจุ่มลงในน้ำเย็นจัดของลำธารปีเตอร์ควอตก่อนที่แมรี่จะสารภาพออกมาว่าเธอทำงานให้กับซาตานและนั่นก็ทำให้เธอถูกลงโทษโดยการตอกหน้ากากพระแม่มารีลงไปบนใบหน้า ก่อนจะถูกเผาทั้งเป็นขณะเดียวกันวิญญาณของแมรี่ก็ได้ถูกผนึกเอาไว้ในตุ๊กตาที่เจอรี่เป็นคนทำแตกระหว่างพิธีอลิสลุกขึ้นยืนและบอกกับทุกคนว่าพระแม่มารีต้องการให้พวกเขามารวมตัวกันที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อประกอบพิธีพิเศษบางอย่างและในตอนนี้ผู้คนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าที่ฮาเกนถูกฆ่าอาจเป็นเพราะเขาค้นพบความจริงว่าปาฏิหาริย์ทั้งหมดไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่เป็นฝีมือของแมรี่เอลเลนผู้ที่ต่อต้านพระแม่มารีและทำงานให้กับปีศาจเจอรี่เริ่มได้ยินเสียงกระซิบบางอย่างและไม่นานพระแม่มารีก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขาพร้อมกับพุ่งเข้ามาทำร้ายแต่โชคดีที่พวกเขาสามารถหนีรอดออกมาได้จากนั้นเจอรี่และนาตาลีก็เดินทางไปยังสังฆมณฑลใหญ่แห่งบอสตันเพื่อแสดงหลักฐานที่ฮาเกนค้นพบเกี่ยวกับแมรี่ให้จายและเดลการ์ดดูทว่าจายนั้นกลับตอบว่าเขารู้อยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้แต่เดลการ์ดกลับแสดงความสงสัยว่าทำไมเขาไม่เคยได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนเลยขณะที่จายยืนยันว่าเขาไม่ต้องการให้มีสิ่งใดมารบกวนพิธีกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อมาเจอรี่ได้ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแมรี่และบอกกับนาตาลีว่าก่อนที่แมรี่จะตายเธอเคยมีลูกชายคนหนึ่งซึ่งต่อมาได้ถูกรับเลี้ยงโดยชายที่ชื่อว่านิโคลัสแพ็กเกตนั่นหมายความว่าอลิสก็คือทายาทโดยสายเลือดของแมรี่และเธอก็ได้ทำข้อตกลงกับปีศาจเพื่อให้ตัวเองยังคงดำรงอยู่ได้ผ่านลูกหลานของเธอจากรุ่นสู่รุ่นเมื่อสายสัมพันธ์นั้นถูกตัดขาดเอกสารที่เจอรี่ถืออยู่ก็เกิดลุกไหม้ขึ้นมาทันทีเขาเห็นรูปปั้นของพระแม่มารีแตกกระจายและพระแม่ก็ปรากฏตัวออกมาจากซากนั้นพร้อมกับเตรียมจะพุ่งเข้ามาทำร้ายเขาโชคดีที่เดลการ์ดมาถึงทันเวลาและขับไล่เธอไปได้หลังจากได้เห็นทุกอย่างกับตาตัวเองเดลการ์ดก็เริ่มเชื่อสิ่งที่เจอรี่พูดและบอกว่าหากผู้คนยังคงศรัทธาในตัวเธอจะยิ่งเพิ่มพลังให้ปีศาจแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เดลการ์ดได้เข้าร่วมกับเจอรี่และนาตาลีที่โบสถ์เพื่อประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ให้กับตุ๊กตาและพยายามจะส่งวิญญาณของแมรี่กลับเข้าไปในตุ๊กตาตัวนั้นขณะที่เขาจุดไม้ขีดขึ้นแมรี่ก็ปรากฏตัวอยู่ที่ด้านหลังและเป่าไฟให้ดับในทันทีแต่จู่ๆเปลวไฟก็เกิดลุกลามไปยังไม้กางเขนขนาดใหญ่บนผนังซึ่งหล่นลงมาเสียบทะลุร่างของเดลการ์ดและทำให้เขาถูกไฟคลอกไปพร้อมกันเจอรี่และนาตาลีรีบวิ่งออกจากโบสถ์และมุ่งหน้าไปยังพิธีกรรมซึ่งพิธีกำลังดำเนินมาถึงขั้นตอนสุดท้ายและแมรี่กำลังจะดูดกลืนศรัทธาของชาวเมืองทั้งหมดเพื่อเสริมพลังของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นเมื่อเจอรี่และนาตาลีมาถึงที่นั่นพวกเขาก็ตระหนักได้ว่าหนทางเดียวที่จะหยุดแมรี่ได้คือต้องทำให้ผู้คนที่อยู่ตรงนั้นเริ่มตั้งคำถามและรู้สึกสงสัยในพลังของเธอในตอนนั้นแมรี่เกือบจะเกลี้ยกล่อมฝูงชนให้ยอมมอบวิญญาณของพวกเขาให้กับเธอได้สำเร็จแต่ทันใดนั้นนาตาลีก็เข้ามาเบี่ยงเบนความสนใจเอาไว้เจอรี่จึงรีบบอกกับฝูงชนว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาอลิสไม่ใช่ผู้วิเศษที่สามารถรักษาใครได้เขาเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมดทั้งการที่อลิสกลับมาได้ยินหรือโทบี้สามารถเดินได้ทุกอย่างเป็นผลมาจากกระบวนการทางการแพทย์พอนาตาลียืนยันสิ่งที่เจอรี่พูดฝูงชนก็เริ่มโห่ร้องและละทิ้งศรัทธาที่เคยมีในตอนนั้นเองแมรี่หันไปหาอลิสและบอกว่า ถ้าผู้คนไม่ยอมมอบวิญญาณให้กับเธออลิสก็จะไม่มีวันพูดได้อีกแต่อลิสก็ตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่าเจอรี่นั้นพูดความจริงและแมรี่ก็ไม่เคยมีอยู่จริงแมรี่จึงโกรธจัดและเริ่มจุดไฟเผาต้นไม้ต้นนั้นทันทีทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นในฝูงชนโทบี้ไม่สามารถควบคุมขาของตัวเองได้แล้วนาตาลีจึงรีบอุ้มเขาไปยังที่ปลอดภัยจากนั้นจายก็เห็นแมรี่ปรากฏตัวออกมาจากต้นไม้ที่กำลังลุกไหม้เขาเดินเข้าไปหาและถอดหน้ากากของเธอออกจายพยายามจะควบคุมแมรี่แต่แมรี่กลับยื่นมือกดลงไปที่หน้าอกของเขาจนร่างของจายสลายกลายเป็นเถ้าถ่านไปในพริบตาพอเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเจอรี่ก็รีบพาอลิสวิ่งหนีแต่แมรี่ก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าพวกเขาในทันทีจากนั้นเธอก็เหวี่ยงเจอรี่ลงไปกับพื้นอย่างแรงแล้วคลานเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆในจังหวะที่แมรี่กำลังจะสังหารเจอรี่อลิสก็พุ่งเข้ามาขวางเอาไว้และรับการโจมตีแทนเขาพอแมรี่ฆ่าทายาทคนสุดท้ายของตัวเองลงไปวิญญาณของเธอก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้อีกต่อไปเธอกรีดร้องออกมาอย่างโหยหวนก่อนจะสลายไปสู่ความว่างเปล่าจากนั้นเจอรี่ก็โอบร่างของอลิสเอาไว้ในอ้อมแขนและสวดภาวนาต่อพระเจ้าพลางขอร้องให้เธอรอดชีวิตและแล้วอลิสก็ฟื้นขึ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์เจอรี่จึงสวมกอดเธอไว้แน่นด้วยความดีใจหลังจากนั้นเจอรี่และนาตาลีก็พาอลิสไปที่หลุมศพของฮาเกนเพื่อไว้อาลัยแม้ว่าอลิสจะกลับมาเป็นคนหูหนวกและเป็นใบ้อีกครั้งแต่เจอรี่ก็ยังหาวิธีสื่อสารกับเธอได้เขาบอกกับนาตาลีว่าเขารู้สึกทึ่งมากที่อลิสรอดชีวิตมาได้เพราะตอนที่เขาอุ้มเธอเอาไว้อลิสไม่มีแม้แต่ชีพจรและไม่ได้หายใจเลยแต่นาตาลีก็กล่าวว่าบางทีพระเจ้าอาจทำให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆหลังจากที่พวกเขาเดินจากไปภาพก็ตัดมาที่พระคัมภีร์ซึ่งปรากฏขึ้นบนหน้าจอว่าจงระวังผู้เผยพระวจนะเท็จที่มาหาท่านในคราบแกะแต่ภายในเป็นหมาป่ากระหายเลือดและสิ่งสุดท้ายที่เราได้เห็นก็คือรูปปั้นของพระแม่มารีที่กำลังร้องไห้เป็นเลือดซึ่งบ่งบอกว่าสิ่งชั่วร้ายอาจจะกลับมาอีกครั้งจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ